วันนี้เราจะมาขจัดคราบน้ำหมึกปากกากันนะคะ ลูกค้า คราบน้ำหมึกปากกานะคะ หลายจุดเลยนะคะ นี่นะคะ ข้างหลัง ลูกค้าส่งมาให้ขจัดนะคะ เราจะใช้วิธีนี้นะคะ ลูกค้า ใช้สเปรย์อเนกประสงค์ร่วมกับน้ำยาล้างเล็บนะคะ ให้ลูกค้าฉีดไว้อย่างนี้เลยนะคะ ฉีดตอนผ้าแห้งๆเนี่ยค่ะ ฉีดสเปรย์อเนกประสงค์ไว้ ตรงไหนที่มีคราบน้ำหมึกปากกา ให้ฉีดไว้อย่างนี้นะคะ ฉีดไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะเอาน้ำยาล้างเล็บลงไปเลยนะคะ ฉีดตอนผ้าแห้งๆเนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะหยดน้ำยาล้างเล็บนะคะ ลูกค้า หยดไปอย่างนี้เลย หยดทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ให้น้ำยา2ตัวนี้แห้งไปพร้อมกันเลยนะคะ ลูกค้า ทิ้งไว้ให้แห้ง แล้วเดี๋ยวเราจะไปซักกับน้ำยาซักผ้าอีกรอบหนึ่ง หยดไปเลยนะคะ ให้แห้งพร้อมกันไปเลย เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันอีกทีนะคะ ลูกค้า มาดูผลงานกันอีกทีค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ ลูกค้า หลังจากที่ขจัดคราบน้ำหมึกปากกานะคะ หลุดหายไปหมดแล้วนะคะ ลูกค้า ตามกระเป๋านะคะ เห็นไหมคะ แขนเสื้อกระเป๋า ข้างหลังนะคะ หลุดออกไปหมดเลยนะคะ ไม่เหลือเลยนะคะ ใช้สเปรย์อเนกประสงค์นะคะ ลูกค้า ร่วมกับน้ำยาล้างเล็บ ฉีดน้ำยา2ตัวนี้ แล้วก็ทิ้งให้ผ้าแห้งไปเลยนะคะ แห้งไปพร้อมกับน้ำยาเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาขยี้ หรือว่าจะแปรงก็ได้นะคะ ให้คราบน้ำหมึกปากกาหลุดออกไป แล้วก็ไปซักตามปกติได้เลย นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำนะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ